มันเฮ็ดเองมันตีกันนะ มันซึกมันเอาหัวดันกันแหม
นี่ก็สิพาพี่พาน้องมากิน อันนี้เป็น หูหมูครับ หูหมู ต้มสุกแล้วครับ แล้วก็ไปอบนะครับ หูหมูกรอบๆ อันนี้เป็นน้ำจิ้ม
อุ้ยเอ้ย
งัวน้อย อันนี้ก็สิมีลาบเทานะครับ อันนี้ลาบเทา
ไปแม่
ลาบเทานะครับ มาครับ มากินกันเลยครับผม แซ่บๆนำกันครับพี่น้อง
ลุงเลยมันขึ้นเนี่ย มันมากวนเนี่ย
อืม ลาบเทา อืม
พี่เบิร์ด อยากกินน้ำ
อ๋อเรื่องหยาบปะฮะ อืม ลาบเทา ใส่อันนี้ลงไป
เหลืองติจ้ะ แต่มากเลย
ใส่สตอลงไป
เฮ้ยลูกมันอยู่ในท้อง
อืม
ลูกมันอยู่ในท้องจ้ะ
อืม
แม่
อืม ตามด้วยลาบเทา เอานี่ใส่ลงไป อันนี้เม็ดสตอครับ เม็ดสตอใส่ลงไป อืม อืม กินกับผักปะเนี่ย อืม <laughs>
อืม แซ่บมาก
ลาบไม่หยาบบ่
บอก มันบ่หยาบดอก
อืม อืม
อืมแซ่บพี่น้องแซ่บ
อืม
โอ้คือจะเหมือนเลยว่าพี่น้องมา
อืม อืม
ตรงให้ตรงน้านะจ๊ะ
เหงื่อแตก
โอ้
กลางทุ่งไร่ทุ่งนา
มัน
งัว
มันวง
งัวก็กำลังเข้าคอก อืม
เดี๋ยวมันมี
ลูกสาวก็ย้านงัวนะครับ อืม
อืม อืมแซ่บพี่น้อง
อืมแซ่บไหม
แซ่บ
อืม ใส่เม็ดสตอลงไป อืม อืมเหงื่อออก
<laughs> กินจนเหงื่อออกเลยจ้ะ
อืม หูหมู อืม เจ้าขมแล้วน้องปะเตียว
ฮะ บ่ขมดอกอีปอจ๋า
อืม
น้องปตี้กินได้ น้องปตี้ล้างกินแล้วกินได้ มันเป็นตะกะล้างแบง เบิ่งอีหลานั่นเด้อ
อืมเม็ดสตอครับ
อืม
ใส่ในลาบเทา
แจ่วแซ่บ
สุดยอดเลย แซ่บไหม